จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์นะจ้า จ้าพอดีเฮาขึ้นจากดำนาแล้วเด็กน้อยก็ได้เลิกโรงเรียนมาฮอดนาแล้วจ้ามื้อนี้ก็สิพากันไห้ฝุ่น จ้าพากันไห้ฝุ่นไปส่งลูกค้าจ้า
โตแห้ง สักจึก
อีกงาน
อันนี้ออกแห้ง
เสีย เวิร์กอยู่ตอนนี้
จ้า มื้อนี้เฮาสิพามา
ผ้าเดียวตะ
มาอั่นไห้ฝุ่นเด้อจ้า
พูดอีกแล้ว
พาพ่อแม่พี่น้องมาไห้ฝุ่นจ้า
มึงเอาขางนั่นเฮ็ด
ไห้ฝุ่นไปส่งลูกค้าจ้าเพิ่นเอาไปใส่
มึงเอาขางนี้ตัว
ผักใส่หญ้าจ้า
มึงเอามา
บ่หลายดอกจ้าสี่ห้าสอบ
เอ
ไปเร็ว
ห้าหกสอบนี่แหละจ้าพ่อได้ค่าขนมไปโรงเรียนพะนะจ้า
ขนมข้าวแบบ
เก้า
กะกะ
สอบเศร้า
ครับ
สอบเศร้า
ครับ โอ้ยครับโอ้ยก็แปดสิบเที่ยว เดี๋ยว
มาเร็ว
หัวลั่นท่านในบุญ หัวลั่น กล้องเนี่ย เอา
เร็วเร็ว
เออหรืออีกตบมันหล่นเนี่ย ข้ามกล้องจริงจัง
ครับ
เอาตัก
ทำไมเราบักเตี้ยตื่นตดบักให้คง
สีหอยโขง
ที่ว่าตากใส่ครูแบบนี้
บ้าละท่านนะ
แม่เอานั่นตักตอนขอยว่าไง
จับไป
ปะอันสีเขียวเขียวนั่น มันข่อยว่าไง
สวามิงหยัง
เราแม่แม่แม่
หางกับเมื่อตีบ่ดีน่ะ ได้ยักสอบกองนี้ได้สอบเดียว
มันขึ้นหูหูมันมัน
อืม
โอ้ยจับมันหนี หาง
ที่ดีนะก้าว่า น้องก้าจะดีน้องก้า
โอ้ดอกกาจังมือ
กูจับเนี่ย
ไม่เฉียบเลยว่าเรา
น้องก้าจะดีน้องก้า
จับมั้ง
น้องกาจัง
จับไปจับไป
ขาดได้ ทิ้งใบขกว่าว่าจัง อืมเด็กอันเดียวดีกว่าไง
ไปตักฝุ่นไป ให้เพิ่น
สอบเดียว
พ่อได้ค่าขนมไปโรงเรียน
โอ้สอบไงสอบเดียวว่าสอบ
สามสอบจังไดนั่น
โรงเรียนมือละร้อยหามือก็หาร้อย
ม่วน
สองคน
มื้อละร้อยแล้วสองคน
เร็ว
สองคนมือละร้อย
ไปโรงเรียนก็ยังให้อีกกลับมาก็ยังจ้างมาอีก
แต่โรงเรียนก็จ้างไป
ไปก็จ้างมาก็จ้างแล้ว
โอ้ยขาหอยโขง
นั่นนี่กูเลย
บ่ค่อยโขงซีที่แต่เราโขง
ตีออกดี
เอาเร็ว
สองอาทิตย์กวดแค่หนึ่งบอกว่า
อืม
ต้องกวดบางครั้งก็สองอาทิตย์
อ๋อเที่ยเขา
ๆพอแล้ว
ก็บักไฟโขง
สองอาทิตย์กวดแค่หนึ่ง
บักเกียดตีตัว
ด้วย
ไอ้
เรื่องบ่อถังมาน้ำเจียวนี่เป็นผสม
เอาแล้วบนว่าดีเนี่ย
เอายังไปผสม
เงี้ยว
เคลียร์ใส่
มันติดคุกได้สุดชา
ทิ้งหนู
ติ้งหนูค่ะ เร็ว
แล้วทิ้งหนู ทิ้งหนู
ที่หลงเลย
ตักไฟของไฟของ
ไปให้เร็ว
ไม่
หาค่าขนมไปโรงเรียน
ตักมา
ทิ้งหนู
เอาชั่วชั่วเขาเอาหลายๆลูก เออ เร็ว
ทิ้งหนู
ตักพื้นมันไงตักพื้น
ตักก็ปี
ตักกวดพื้นนะยังไง
ตักตักเจ้าเนาะ
ทิ้งหนู
เร็ว ชิบะเยอะ
ได้ยักสอบแล้วนี่สี่สอบบ่
ชิบะเยอะ
อันนั้นสอบที่หาบ่เนี่ยเอาเฮ็ดให้เร็วๆคำ
เบ้ยหัวเยอะ ถึงเลือดข้าบอม
ส่วนลงเลิกๆมันค่อยได้หลาย
ระเบิดข้าบอม
อาซิมเบยเยอะ
ตีออกดีๆ
ซิมเบย
เอาทิกลงลูกกะกะทิกลง ย้ำมันได้หน่อยทิกลงเออใส่ไหลมันจะไปอยู่ก้น
บูมบูมบูม เดี๋ยว
เอาเลยสองสอบเอา
โอ้โห
หัวเยอะ ไม่มีมัน
ออกโตออกโต
ทิกอันตีขึ้นตีปากสอบขึ้น
สามีแมนปิก เอาให้เบิดเลย
ชิมบ่อยหัวเยอะ
ซิมเบยเยอะ
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดี
ดีเห็นบ่
ยก
โอ้ย ชิมบ่อยหัวเยอะ
บอกว่า เอาให้เบิดเลยอัดไป
ๆใกล้แล้วแล้วอีกสอบหนึงสอบนี้เต็มแล้วก็เหลืออีกสอบหนึง
ลูกค้าพิเศษ
กับกิน ปากหวาน
ลูกค้าอีกปากหวาน เห็นไหม อีกสองหนึ่ง
โอ้คือดังดีเลยว่ะ บรรยากาศขึ้นมาตอกดังแอดดีเลย ไปเอาซาเล้งมาใส่วะนี่ ซาเล้งมาใส่
ยางเต็ก
เข้ามาได้อยู่บ่
ไปเลยนี่
ของมาตัว
เขาห้างยังบนขี่เยอะเลย
อ้อมไปทางคุณเด้อ
ก็ที่บอกเวลา ออกมาเนี่ย
เสียงหยังกะเสียงฟ้าบ่
ลอตเตอรี่
ใส่ละเห็นท้องบ่
บืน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  มาใส่
มาหามขึ้นซอยกัน
หันขางหันดากมึงหนี
ไม่ใช่นี่เอาบ้างนะ
หันเจ๋ง
เลือกหันปิด มันไม่อยากกิ่ง
หามขึ้นซอยกันกะ
กิ่งออกไว้ก่อน
โอ้ยหนักหนัก
โอ้
จับดีๆแล้วมัดตอกมันสิหลุดดิ้น
หนักห่างแค่นี้
เอาก็ยังว่าหามซอยกัน
หวี ไหนกัน
ป้ามาหามขึ้นซอยน้องกันพี่
เนี่ยซุปเปอร์ฮีโร่
<laughs>
เฮ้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 
จม
กิ่งออกไป
จมซอยกันเลยมาเทียเดียวเลยไม่ต้องกิ้งหามซอยกัน นอนลงให้น้องจักหน่อยในที่ล่ะ
ลุดลุดต่อลุด
ออกไปข้างนอก
ก็เนี่ยหนักไม่หนัก
โอ้หนักแต่เด้อสอบหนึ่ง
จิตใจ
มาจมไป
บ้าบ้า
ให้ตัวติดเต็ม
ไหน ยกหล่อให้แม่ อยากกินรถยกหล่อ
เอาใส่ดีๆในที่ละเฮ็ดจังซั่น นี่ใส่เบิดอยู่บ่
ปากเต้
ตั้งไว้หลังเสีย ได้แล้วลบ
เอาเอาตีตมบัดนี้
แม่
กลับออกไปหม่องบ่มีตมในเปียง
เอาเอาโอ้ย
โอ้ รถเราบวกเว้ย
เอาดึงดึง
เปิดได้ละ
เอาเอาเอาตามตาม ท่าทางนั้นอีกแล้วนี่เอา
แม่งยกไหว
เอา
ได้แล้ว
หนักโอ้ เดี๋ยวเอา
ไปได้บ่ล่ะมันบ่หนักบ่
เอาเอากระสอบมันไปแบกข้างไง เอามือไปนะ
เอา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  เอามันยังบ่นี่ไปคนละคันสิป่ะ คือบ่ไปน้ำกัน เอาคือไปทางคู่มันนี่ขึ้นได้บ่นั่น
ได้ทำมันลงตานะ
จ้าพากันเอาฝุ่นไปส่งเพิ่นละจ้าบัดนี้ มื้อนี้เฮากันได้ให้ฝุ่นจ้า มื้อนี้เฮาก็ได้ให้ฝุ่นไปส่งลูกค้าจ้า จ้าคลิปนี้เฮาขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะค่ะขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนานํด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยจ้าเพื่อเป็นการให้เฮามีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆจ้า มื้อเฮาก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนํค่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย